สวัสดีค่ะทุกคนซีเองนะคะ วันนี้ซีอยากชวนทุกคนมาคุยกัน เรื่องที่อาจจะฟังดูธรรมดา แต่จริงๆสำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือขาของเรานั่นเอง ลองนึกภาพตามซีนะคะ ในหนึ่งวันเราใช้ขากันเยอะมากแค่ไหน ไม่ว่าจะตอนเดินไปทำงาน ตอนวิ่งเล่นกับน้องหมา หรือแม้แต่ตอนยืนทำอาหารในครัว ขาคือส่วนที่แบกรับน้ำหนักตัวของเราตลอดเวลา แล้วถ้าเราดูแลเขาไม่ดีล่ะ อาจจะเกิดอาการปวดเมื่อย เดินไม่สะดวก หรือร้ายกว่านั้น คือกระดูกไม่แข็งแรง และเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่าย ๆ เลยค่ะ วันนี้ซีเลยจะมาเล่าให้ฟังถึง 7 สารอาหารสำคัญ ที่จะช่วยให้ขาของเราแข็งแรง ฟิตเปรี๊ยะ พร้อมลุยทุกกิจกรรมค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่หูยอดนิยมที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีค่ะ วิตามินดีและแคลเซียม สองตัวนี้ต้องมาคู่กันถึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เปรียบเหมือนจิ๊กซอว์สองชิ้นที่ต้องประกอบเข้าด้วยกันถึงจะสมบูรณ์ ถ้าขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไป ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่เลยค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกก่อนนะคะ วิตามินดี หลายคนอาจจะคิดว่าวิตามินดีเป็นแค่สารอาหารตัวหนึ่ง แต่จริงๆ แล้วบทบาทของเขาสำคัญกว่านั้นมากค่ะซีอยากเปรียบวิตามินดีเป็นเหมือนกุญแจสำคัญ ที่ช่วยให้ร่างกายของเราสามารถเปิดประตู เพื่อนำแคลเซียมจากอาหารที่เราทานเข้าไป ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเรามีแคลเซียมในร่างกายเยอะ แต่กลับขาดวิตามินดี ก็เหมือนเรามีวัตถุดิบทำอาหารอยู่ในตู้เย็นเต็มไปหมด แต่ไม่มีกุญแจเปิดตู้เพื่อนำออกมาใช้ยังไงล่ะคะ สุดท้ายแคลเซียมเหล่านั้นก็จะถูกขับออกไปจากร่างกายอย่างน่าเสียดาย โดยที่เราไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่เลย แล้ววิตามินดีหาได้จากไหนบ้าง ง่ายที่สุดเลยก็คือแสงแดดค่ะ เป็นแหล่งวิตามินดีจากธรรมชาติที่หาได้ง่ายและฟรี แค่ไปยืนรับแดดอ่อนๆ ตอนเช้าก่อน 9 โมง หรือตอนเย็นหลังบ่าย 3 โมงสัก 15 นาทีก็ช่วยได้แล้วค่ะ แสงแดดจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นมาเอง นอกจากนี้เรายังสามารถหาได้จากอาหารบางประเภท เช่น ปลาที่มีไขมันสูงอย่างปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือนมและโยเกิร์ตที่เสริมวิตามินดี ซึ่งในปัจจุบันก็มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้เลือกมากมายเลยค่ะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในอาคารเป็นส่วนใหญ่ การเลือกทานอาหารเสริมวิตามินดีก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ ส่วนคู่หูของเขาก็คือแคลเซียมค่ะ ถ้าวิตามินดีเป็นกุญแจ แคลเซียมก็คือโครงสร้างหลักของกระดูกเลยค่ะ คิดง่ายๆว่าแคลเซียมคืออิฐแต่ละก้อนที่นำมาสร้างเป็นบ้าน บ้านที่แข็งแรงย่อมมาจากอิฐที่แข็งแรงและมีจำนวนที่เพียงพอใช่ไหมคะ เช่นกันค่ะ ถ้ากระดูกของเราแข็งแรง ขาของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วย แหล่งของแคลเซียมที่เรารู้จักกันดีก็คือนม โยเกิร์ต ชีส แต่สำหรับคนที่ทานผลิตภัณฑ์จากนมไม่ได้ หรือแพ้นมก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ยังมีแคลเซียมจากอาหารอื่นๆ อีกเพียบเลยค่ะ เช่น ผักใบเขียวเข้ม อย่างคะน้า บรอกโคลี หรือธัญพืชและถั่ว อย่างงาดำและเต้าหู้ รวมถึงปลาเล็กปลาน้อย ที่เราทานได้ทั้งกระดูกก็เป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีมากๆค่ะ เห็นไหมคะว่าวิตามินดีและแคลเซียมสำคัญแค่ไหน สองตัวนี้สำคัญมากๆ โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราๆ ที่มีแนวโน้มจะมีความเสี่ยงภาวะกระดูกพรุนมากกว่าผู้ชายถึง 4 เท่า การดูแลเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษตั้งแต่อายุยังน้อยเลยค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการหันมาใส่ใจเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และหาโอกาสออกไปรับแสงแดดอ่อนๆ กันนะคะ มาถึงสารอาหารตัวที่ 3 และ 4 ที่เราจะคุยกันค่ะ สองตัวนี้เป็นเหมือนสถาปนิกและวัสดุก่อสร้าง ที่จะช่วยให้ข้อต่อและเส้นเอ็นของเรามีความยืดหยุ่น ไม่แข็งกระด้างค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าวิตามินซีมีแค่เรื่องผิวพรรณอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้ววิตามินซีมีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการเป็นสารตั้งต้น ในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนสำคัญที่เป็นองค์ประกอบหลักของกระดูกอ่อนและเส้นเอ็นทั่วร่างกาย โดยเฉพาะที่บริเวณขาของเราค่ะ มาดูที่วิตามินซีกันก่อนเลยค่ะ นอกจากจะช่วยให้ผิวสวยแล้ว วิตามินซีทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ช่วยสร้าง และเชื่อมโยงเส้นใยคอลลาเจนให้แข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยให้ข้อต่อต่างๆ ในขาของเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ ลองนึกภาพตามซีนะคะ ถ้าเราเคลื่อนไหวโดยที่ข้อต่อไม่มีความยืดหยุ่น การเสียดสีระหว่างกระดูกก็จะมากขึ้น นานวันเข้าก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดข้อ หรือรู้สึกกรอบแกรบเวลาขยับได้ค่ะ การได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอจึงเป็นการลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้ และยังช่วยลดอาการอักเสบที่อาจจะเกิดขึ้นตามข้อต่อได้อีกด้วยค่ะ แหล่งอาหารที่มีวิตามินซีสูงก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ซีขอแนะนำให้ทุกคนลองทานผลไม้ตระกูลส้มอย่างส้มและมะนาว กีวี ฝรั่ง ซึ่งมีวิตามินซีสูงกว่าส้มหลายเท่า พริกหวานและผักใบเขียวต่างๆ อย่างคะน้า บรอกโคลี การทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำ จะช่วยเติมวิตามินซีให้ร่างกายได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ ส่วนคอลลาเจนนั้น ซีอยากให้ทุกคนมองภาพเขาเหมือนกับสปริงที่อยู่ในข้อต่อของเราค่ะ ถ้าสปริงแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดี ไม่ว่าเราจะเดิน วิ่ง หรือกระโดด ข้อต่อก็จะรับแรงกระแทกได้ดี ทำให้เราเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วและสบายขึ้นค่ะ เมื่ออายุมากขึ้น สปริงเหล่านี้จะเริ่มเสื่อมสภาพลง การดูแลข้อต่อจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ค่ะ เราสามารถหาคอลลาเจนได้จากอาหารพวกน้ำซุปกระดูก หรืออาหารเสริมในรูปแบบต่างๆ ที่หาซื้อได้ง่ายในปัจจุบัน แต่ซีอยากจะบอกว่าวิธีธรรมชาติที่ดีที่สุดในการช่วยให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนเอง ก็คือการทานวิตามินซีให้เพียงพอเป็นประจำค่ะ เพราะวิตามินซีคือสารอาหารที่ร่างกายต้องใช้ เพื่อสังเคราะห์คอลลาเจนเองจากภายในเลยค่ะ ดังนั้นใครที่อยากให้ข้อต่อแข็งแรงไม่กรอบง่าย ก็อย่าลืมเติมวิตามินซีให้ตัวเองนะคะ ยิ่งดูแลตั้งแต่วันนี้ ขาของเราก็จะอยู่กับเราไปได้นานๆ ค่ะ มาถึง 3 สารอาหารสุดท้ายในลิสต์ของเราค่ะ แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ใช่ตัวเอกอย่างวิตามินดีหรือแคลเซียม แต่ซีอยากจะบอกว่าขาดพวกเขาไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะ 3 ตัวนี้จะช่วยสร้างความสมดุลและความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและกระดูกของเราอย่างเป็นระบบค่ะ เรามาเริ่มกันที่แมกนีเซียมค่ะ ตัวนี้มีบทบาทสำคัญในการเป็นเหมือนผู้ช่วยให้กับสารอาหารอื่นๆ โดยเฉพาะการช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียม และวิตามินดีได้ดีขึ้นอีกแรงหนึ่ง นอกจากนี้แมกนีเซียมยังมีบทบาทโดยตรงในการทำงานของกล้ามเนื้อให้เป็นไปอย่างปกติและผ่อนคลาย ถ้าเราขาดแมกนีเซียม กล้ามเนื้ออาจจะเกิดอาการเกร็งหรือเป็นตะคริวได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เคยไหมคะ ที่อยู่ๆก็เป็นตะคริวขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายเราต้องการแมกนีเซียมเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ แหล่งอาหารที่ดีของแมกนีเซียมได้แก่ เมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ ผักโขม และอะโวคาโดค่ะ ถัดมาคือโพแทสเซียมค่ะ โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุที่ช่วยรักษาสมดุลของของเหลว และแร่ธาตุอื่น ๆ ในร่างกาย ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาทโดยตรง การที่ร่างกายมีโพแทสเซียมไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการอ่อนแรง รู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่า หรือแม้แต่เป็นตะคริวได้ง่าย ๆ เลยค่ะสำหรับนักกีฬาหรือคนที่ชอบออกกำลังกาย โพแทสเซียมยิ่งสำคัญมากเลยค่ะ เพราะจะช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำและช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวได้ดีขึ้น เราหาโพแทสเซียมได้ง่ายๆ จากอาหารรอบตัวเราเลยค่ะ เช่น กล้วย มันฝรั่ง และถั่วต่างๆ และสุดท้ายแต่สำคัญที่สุดก็คือโปรตีนค่ะ โปรตีนคือสารอาหารที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยก่อสร้างหลักของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ กระดูก หรือเนื้อเยื่อต่างๆ และสำหรับขาของเรา โปรตีนคือสารอาหารที่สำคัญที่สุดในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ กล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ช่วยพยุงกระดูกและข้อต่อทำให้เราเดินได้อย่างมั่นคง และลดภาระของกระดูกลงได้มากค่ะ การมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว และลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แหล่งโปรตีนที่ดีได้แก่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ นม และสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ก็สามารถเลือกทานถั่วเหลือง ถั่วเลนทิล หรือควิโนวาได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าสารอาหารทั้ง 7 ตัวนี้ไม่ได้ทำงานแบบเดี่ยวๆ แต่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับขาของเราจากภายในสู่ภายนอกค่ะ การดูแลตัวเองจึงไม่ใช่การออกกำลังกาย แต่รวมถึงการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องของสารอาหารที่ช่วยให้ขาแข็งแรง อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนอย่างที่คิดใช่ไหมคะ สีเชื่อว่าการดูแลตัวเองเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายเบาๆ อย่างการเดิน หรือการยืดเหยียดขาเป็นประจำ ก็เป็นวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้ขาของเราอยู่กับเราไปได้นานๆ ค่ะ ก่อนจะจากกันไป ซีอยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ สักอย่างดูค่ะ อาจจะเป็นการเดินให้ได้วันละ 19,000 หรือลองหาเมนูอาหารที่มีสารอาหารที่เราคุยกันวันนี้ มาทำทานดูสักมื้อ แล้วลองสังเกตดูนะคะ ว่าร่างกายของตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้ซีขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ